มาถึงช่วงที่เราจะเฉลยกันแล้วนะคะ ว่าบุคคลปริศนาท่านนี้เป็นคุณแม่ของใครและทำอาชีพอะไร
แต่จะบอกอะไรให้ไหมฮะ
ใช่ครับพี่ยา ครับ
เอส เอ็ม เอส ทายถูกกันเกือบหมดเลย
จริงเหรอ
จริงๆเมื่อกี้ในระหว่างจัดรายการไปมีโอกาสจะดู เอส เอ็ม เอส คนที่เขาส่งมาทำไมเขารู้กันเกือบหมดเลยว่าเป็นแม่ของใครอ่ะ
ผมว่าไม่น่ายากตอนแรกผมก็ไม่ดูไม่ออกแต่พออ่าน เอ็ม เอส ปุ๊บเป๊ะเลย
เออ
ชัวร์เลย
ก็ตามเขาไง
ใช่ใช่
แจ็ค
เอาอย่างนี้เราขอเชิญบุคคลปริศนาออกมาก่อนเลยค่ะ
สาธุ
ให้เฉลยเลยดีกว่าค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่เป็นคุณแม่ของดาราท่านไหนคะ
เดินค่ะ
คุณแม่ตอบก่อนก็ได้ค่ะเฉลยเลยค่ะ
รับก่อนใช่ไหม
นี่
ใส่กล้องเลย
อ๋อเป็นแม่ของลูกอิมหนูอิมอิมก้ามหัศจรรย์ค่ะ
นี
อ๋อ
่ เชิญเลยครับคุณแม่ครับ
เอ
ขอต้อนรับ
เชิญเลยครับ
อ
เจ้าชโร
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีด้วย
ชินีสิกขมานาค่ะ
นี
อะไรนะฮะ
สวัส่ดีค่ะ
อะไรนะฮะ
เดี๋ยวให้คุณแม่พูดชื่อเองอีกทีดีกว่า
แม่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ชื่ออะไรนะ
อ่าแม่เช่าสโลสินีสิคามนะ
ชโรชินี
ชิโรชินี
แม่แต่งตั้งแต่งแต่งเองใช่ไหมฮะ
โนโนแต่งมาจากที่ที่เขาเคยแต่งตั้งมาให้อ่ะ
อ๋อ
มีคนตั้งให้ อ่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
เออฮะ
นี่สรุปเป็นแม่ของแม่อิมอิม
นี่มาด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หน้าอย่างนี้เลยเหรอ
เอามานั่งตรงนี้เลยไหม
ถึงรู้ว่าอ๋อ
ควรจะมานั่งด้วยไหมเนี่ย
อ๋อ
อ่ะ
แม่แม่แม่มีลูกเพี้ยนๆอย่างนี้แม่แม่แม่มีความเครียดบ้างไหมฮะ
ฮะ
แม่มีความเครียดบ้างไหมลูกเพี้ยนกันแบบเนี้ย
อ๋อก็มีความสุขดีค่ะแฮปแฮปปี้ดีค่ะ
มีความสุข แม่เป็นคน
คุณแม่น่ารัก
คนจังหวัด
ในปันคนลูกครึ่งค่ะ
อ๋อแม่เป็นลูกครึ่งเนปาลอ๋อ
เป็นเนปา
ค่ะ
ล
แม่อยู่เนปาลอ๋อ
อ๋อแม่เนปาล
อิมหล่อนเป็นลูกครึ่งเหรอ
แม่ก็หนู
ค่ะ
หนูเป็นอ่าเจ๊กกับแขกที่หนูบอกแล้ว แต่ว่าหน้าหนูเนี่ยไม่ออก หนูเลยต้องบอกว่าเป็นเจ๊กอะไรอย่างงี้เป็นคนจีนอย่างงี้คนถึงเชื่อ
อ๋อเหรอ
ใช
อ๋อแม่เป็นลูกค่รึ่งเนปาลส่วนใหญ่ก็อยู่เนปาลด้วยแล้วก็อยู่ที่
ค่ะ อยู่เมืองไทยนิดหน่อยแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาอะค่ะ
อ๋อเที่ยวไปเที่ยว้มา
โอ
ค่ะ
อยู่เนปาล
นี่แสดงว่าเมื่อกี้ชื่อคุณแม่นี่ขออีกทีได้ไหมฮะชื่อ
ค่ะ
ชโรชินี
สโรชิชะโร
ชะชะ
ชาโร
ชินีได้ได้
ชโรชินี
ชินี
ได้ได้ได้เปลี่ยนชื่อตามคุณหนูอิมแก้วมหัศจรรย์ไหมแม่
ก็เปลี่ยนเหมือนกันค่ะแต่แต่ชื่อจริงๆนี้สลามิยาพอ
เปลี่ยนแล้วฮะ
สลามิยา
มาอยู่เมืองไทยก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อนี้เพราะว่าคนไทยเขาไม่ให้มีชื่อนี้
อืม
อ๋อแล้วเราไม่เปลี่ยนนามสกุลเป็นอะไรนะก้าวมหัศจรรย์ใช่ไหม
อ๋อโอ้นี่เพิ่งรู้เลย
บอกบอกแม่อยู่แต่แม่บอกว่าเอาไว้ก่อนลูก
ไม่
อ๋อคือแม่จริงๆแล้วแม่เป็นเนปาลเพราะฉะนั้นนี่ก็คือชุดปกติที่เขา
ครับ
ปกติปก
ที่ที่ที่คนเนปาลจะใส่ถูก
ฮะ
ใช่อ่า
ต้องไหมฮะคือไม่ได้เข้าทรงเข้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือชุดแม่เป็นคนเนี่ยอ๋อนึกว่าแม่เป็นคนไทยแล้วใส่อย่างนี้ก็คงจะเข้าทรงหน่อยอ่ะ
อ้าวแล้วความแล้วความพิเศษของคุณแม่คืออะไรอะเจ๊
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
คืออะไรครับแม่
เขาบอกว่าแม่เนี่ยดูดวงแม่นมาก
เออ
ค่ะ เพราะว่าแม่ก็ดูไม่ใช่เมืองไทยที่เดียวก็ไปทั่วต่างประเทศ
ครับ
ที่เขาเชิญไปดูไปอะไรเนี่ยค่ะ
อืม
เขาเชิญแม่ไปดูดวงในต่างประเทศเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
แล้วแล้วเห็นว่ามีมีดูให้ดาราไทยหลายท่านด้วยอย่างคุณตั๊กบงกช
ค่ะ ค่ะ ตั้งบงกชแล้วก็มีตั้งบงกชมีอ่าอ่า
ใช่ไหมคะ คุณกระแตตีนา
ตุนกระแตที่หน้า
แล้วมีเรื่องอะไรที่พอจะพูดได้ไหมคะที่ที่แบบเคยดูให้ดารา
อืม
เอ๊ะเทพพงแม่มีมีอ่าภาษาไทยบางทีแม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
ค่ะอือฮึ
แม่ก็พูด
เอ่อมีเคล็ดอยู่อย่างหนึ่งจะไม่เปิดเผยความลับของลูกลูกลูกศิษย์ค่ะ
ลูกลูกลูกศิษย์อืม
ค่ะ อือ
ค่ะ
ฮะ
ฮึ
ถ้าไม่เปิดเผยผมไม่เสียเวลาครับ
เดี๋ยวก่อนแม่ตอนมันโดนตอนลูกสาวแม่โดนผู้ชายหลอกอ่ะ ไม่ดูดวงให้ลูกสาวตัวเองบ้างเหรอ
โอ้โหบอกแล้วเขาดื้อเพราะเขารักมาก
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ค่ะ
คือแม่ดูดวงแม่ดูดวงว่ายังไงตอนนั้น
พอ ไม่ได้ดูเลย เพราะว่าลงจากเครื่องบินหมาลูกอิมก็พาไปว่ามามีนี่แฟนอิมพอแม่ดูปุ๊บมันพุ่งเข้ามาในจิตโอ้ผู้ชายคนนี้น่ากลัวมากๆก็เลยบอกลูกอิมผู้ชายคนนี้น่ากลัวนะลูกนะไม่เอาไม่เอาอิมชอบอิมชอบ
อ๋อ
เอ่ออิมจะรักอิมจะรักเนี่ย
มันไม่ต้องทำท่าอีกก็ได้
อ๋ออิมจะเอาให้ได้
อิมจะเอาอิมจะอยากจะมีครอบครัวแล้วอะไร
อ๋อยอเอาง่ายๆขอภาษาเราหน่อยนะแม่นะ
ค่ะ
ลูกสาวแม่อยากจะมีผัวแล้วนะตอนนั้นนะ
ค่ะค่ะ
ลูกสาวแม่อยากจะมีผัวแล้วก็แม่เตือนก็ไม่เชื่อ
คือพอเจอปุ๊บแม่หนูทักเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่า
จะโดนหลอก
ค่ะ
เฮ้ย
อย่างนี้เลย
แล้วหล่อนทำไมไม่เชื่อแม่
ก็เชื่อแต่มันนะแหมพี่มันได้จะมาทำอย่างนี้
ขอลองดูก่อน
แล้วแล้วแล้วคนล่าสุดแม่ดูว่าไงคนล่าสุด
ไอ้ในนี้เราไม่พูดสิ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไอ้ต้องปิดไว้กัน
ชาตินี้จะมีผัวไหมแม่จะมีสามีไหม
มีค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูกสาวแม่
แม่บอกว่าประมาณสามสิบแปด
สามสิบอุ้ย
จัดให้เต็มสามแปดคุณผู้ชมนับถอยหลังกันเลย
สามสิบแปดโอ้
สามสิบแปดโอ้โห
เอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อคุณแม่มาแล้วเนี่ยมาดูดวงของเราสามคนหน่อยดีกว่า
เออแม่ไหนๆแม่มา
ดีครับพี่ย่า
ไหม
แล้วเออแม่ลองดู
ดีครับพี่ย่า
มาดูคนแรกเลยดีกว่า
ค่ะค่ะ คนแรกของใครจะของ
มดดำมดดำคชาภา
พี่มดดำนะ
อ่ะผมเชื่อแม่
เคยจะดูกับแม่หลายครั้งแล้วก็คาดกันตลอดจริงๆใช่ไหมเคยไหมแม่แต่คุยโทรศัพท์ใช่ไหม
เคยดูไหมเคยดูกับแม่ข้างหนึ่ง ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่เคยแบบว่าดวง
จริงจังอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ดูจริงจังคาดกันตลอด
ใช่
จริงๆอ่ะ นะอิมในระหว่างที่แม่ดูดวงต้องถามอิม
จ้ะ ครับ
ทำไมคิดว่าแม่ตัวเองเนี่ยดูดวงแม่น
คือหนู คือหนูอยู่กับเขาตั้งแต่แบบว่าเห็นนู่นเห็นนี่เห็นแบบเริ่มดูดวงหนูตอนนั้นหนูไม่รู้ว่านี่คือการดูดวง
อืม
หนูเป็นเด็กหนูก็เห็นเขาดูดวงนู่นนี่นั่นแล้วใช่ไหมแล้วพอโตขึ้นหนูก็เห็นมีแขกมีอะไรแบบโอ้เยอะเลยคนต่างชาติคนไทยนู่นนี่นั่น
ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
ตั้งแต่เด็กๆเลยเราก็เลยอ๋อแล้วเขาก็คอยเตือนเราตลอดเตือนทุกครั้งพี่
อ๋อ แล้วเกิดขึ้นตลอด
เป็นคนดื้อไง ขนาดแบบว่าลูกอิมวันเนี้ยไปเรียนหนังสืออะระวังจะมีผู้ชายมาทำร้าย
เฮ้ย
เขาเตือนอย่างนั้นเลย
เตือนอย่างนั้นเลย
แล้วมีไหม
อืม
ตอนเย็นลูกตอนเย็นรีบกลับบ้านนะลูกตอนเย็นพอตอนเย็นเป็นทอมมาทำร้ายอีกอ่ะคือตอนนั้นเป็นโรงเรียนหญิงหญิงหญิงล้วน
เออเออเออ
แล้วทำร้ายยังไงอ่ะ
อะไรเงี้ย ก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปพี่ตบตีนู่นนี่นั่นแต่เรานั่งเล่นหมากฮอตอยู่เฉยไงไอ้นี่เดินเข้ามาก็ตีโอ๊ยอะไรอะอะไรเงี้ย
มีเรื่องกัน
อืมอืม
แล้วก็ตอนเย็นเหมือนที่แม่บอกเลย
อ่า
เออ
นั่นแหละ
อ่า
อ่ะของพี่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 
อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าตื่นเต้นมาก
นี่ค่ะ อันนี้ของพี่มดดำนะคะคือจะเอาความจริงหรือความปลอมล่ะ
เอาความจริงขอความจริงขอความจริงเจ๊อย่าไปกลัว
ความจริงเลยค่ะความจริงเลยค่ะแม่ค่ะ
แม่
ต้องรับให้ได้เจ๊
อย่าพูดอะไรให้ตกใจ
เอาความจริง
ต้องรับให้ได้
ความจริง
เออ
เออต้องรับให้ได้อ่ะ
ไม่จะเป็นคนตรงนะลูกนะ
เชิญเลยครับแม่
เออ เอา
แม่เบาๆเนอะ
เบาๆเบาๆไม่ไม่
เบาๆเนอะ
มันไม่มีกองกองด้วยนะคะ
โอเคเอา character ก่อนนะคะอุปนิสัยเป็นคนพูดจาควันภาษานเป็นคนพูดตรงตรงเป็นคนเจ้าชู้ไหนลึก
เจ้าชู้
เจ้าชู้
ว้ายตาย
ๆเออเออ
ลึกๆเป็นคนเจ้าชู้
แล้ว
คล้ายๆคล้ายๆแบบว่าแอบใครดีก็แอบชอบอะแอบชอบ
มีสิทธิ์อะไรเจ้าชู้แม่ เออเอ
ชอบไป
อ
เออ
หมดเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
อุ้ยเจ๊
แต่เป็นคนดื้อสุดๆเป็น
สับบางคำถ้าไม่เข้าใจต้องถามนะพี่นะ
คน
คนดื้อเป็นคน
คนดื้อ
อ่าใช่ไม่ค่อยชอบฟังใครเท่าไหร่
ไม่สนใจใครหรอก
อืม
เออความดื้อของตัวเองแต่วาสนาดีมากๆเลยวาสนาดีมากๆ
วาสนาดี
แต่การเงินเป็นคนใช้ใหญ่เกินตัวเป็นคน
ใจใหญ่
เอาหน้าตัวเอง ไม่สนใจว่า จะเสียจังเท่าไหร่แต่ภาษาไทยไม่ไม่ค่อยตรงจุดเท่าไหร่ย้อนกลับมานะ
เออเออเออ
เออใครดีเท่าไหร่ทุ่มให้หมดตัว
ว้
อื
เออเออ
า
โอ้โ
เอา
ม
จำจำไว้นะเอาใจดีๆถ้าเอาใจเขาถูกใจเขาให้เลยถ้า
ห
เออ
ถ้าไม่ถูกใจสลึงไม่คาเด่น
อืม
ว้ายนะจริง
อ๋อ
จริง
แม่นไหม
รักใครแสดงว่าให้เขาหมดเลยสิใช่ไหม
โอ้ตาย เมื่อก่อนไงเปลี่ยนพิธีกรใหม่ๆได้วันละ
เออ
สามพัน บาทกลัวผู้ชายไม่มีเงินใช้ให้วันละ
เออ
สองพันห้าร้อย บาทไปยกมือไหว้
แม่
ไหว้ปั๊มน้ำมันขอเติมน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวเอาเงินมาจ่ายให้วันหนึ่งไง
มีมีสิทธิ์จะมีคู่ไหมแม่แต่งงานมีไหม
ตายตาย
ไม่มี
อ่ะ
คู่เลยค่ะ ที่จริงเขาก็มีมาเรื่อยๆนะเนี่ย
ว้า
มีมาเรื่อยๆเอาเปลี่ยนคู่เรื่อยๆ
ค่ะ
อ่ะ
เอางี้พอแล้วของมดดำ
พี่ย่า
พอแล้วแม่
เอาเอา
พี่ย่า
เดี๋ยวคุยกันหลัง
เอาอ่ะอ่ะอ่ะมา
พี่ย่า
รายการโอ๊ยโลก
มามา
ขอคุณธัญญาดีกว่า
พี่ย่า
อ่า
คุณธัญญาเลศดี
พี่ย่า
กันยาทาเลศนะ
กว่า
นี่
คะ
เออ
เออเอาเอา
ตายแล้วตื่นเต้นอีกแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้พี่มาหลงปีมาหลงเอาเอานิดๆหน่อยๆนะสตาร์ทนะคะ
อ่ะ อ่ะ จะเป็นยังไงต่อ
สามสิบแปดสาม
แม่อิมอย่าเพิ่งเอาแม่กลับนะจบรายการไม่มีสิทธิ์เอากลับนะอืม
คนนี้วาจามีเสน่ห์เป็นคนพูดจาอ่อนหวานพูดแล้วมีคนรักชอบดีแต่เป็นความจริงใจมากเกินไปเวลารักใครรักหมดตัวเวลาเครียดเครียดหมดตัว
ว้าย
ว้าย
อืม
รักใครรักหมดตัวเลยนะเนี่ย
เวลา
เดี๋ยวแจ็คเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
รัก โกรธนี้เอาถึงตายได้
ว้าย
ว้าย
เวลาโกรธเอาถึงตายได้เวลารักใครถูกต้องแม่
อันนี้ไอ ไม่เกี่ยวนะพี่เป๊กนอนก่อน
ค่ะ
ไม่รู้เรื่อง
นี่หมายถึงว่าเวลา
อย่าให้โกรธ
เอออย่าให้โกรธ
อืม
ค่ะ
โรคจิตสุด
ว้าย
แต่วาสนาดีมากๆวาสนาดีมากๆ
ไงต่อคะ ค่ะ
แต่ขี้เหนียวเงินมากๆ
จริงแม่จริง
ยังไงคะคุณแม่คะ
เอาแค่นี้กันไหมมันออกอากาศนะลูกนะ
ขี้เหนียว
เออ
ออกอากาศออกอากาศ
ขี้งกขี้เหนียวเงินมากๆรวยไหมรวยไหม
เก็บ โอ้ยคนนี้เป็นเศรษฐีได้เก็บ
นี่
โอ
เงินเก่ง
โอ้ยเป็นเศรษฐี
นี่
้
ได้ไง
นี่
ค่ะเพราะเขาเก็บเขาเก็บ
เอ
เขาเก็บ
ครับ
อืมอืม
นี่ไงอืมอืม
ค่ะเขามีเหตุผลนะคะ
อืม
ค่ะอ่ะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวหลังไมค์ต่อค่ะ
อ่ะของผมบ้างแม่ของผมครับ
ของลูกเหรอ
คนที่ผ่านเลยคนที่ผ่าน
ของผมแม่
อ่ะในระหว่างนี้เดี๋ยวแม่เขาต้องเขียนดวงของคุณแจ็คก่อนถูกต้องไหม
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะในระหว่างอ่ะ
อิม
เออเออ
เป็น
พูดดี
นี่ไหนของคุณแจ็คอันไหน
ไงอันนี้อัน นี้อันนี้แค่แบบว่าเซิร์ฟเซิร์ฟนะเซิร์ฟเซิร์ฟจริงๆแล้วถ้าอยากจะรู้ลึกแต่ว่าเจาะๆเนี่ยโอ้โหขยี้เลยอะ
ๆอ่า
จริงเหรอ
โอ้ย
จริง
ต้องใช้เวลาดูดวงนาน
ตายตายตาย
แป๊บเดียวพี่คือแบบว่าเขาก็เป็นสูตรของของตัวเขาเองเป็นวันเดือนปีเกิดอะแล้วก็บวกยานของเขาอะคือด้วย
ครับ
character หนูอะหนูบอกใครไม่ค่อยมีใครเชื่อด้วยนิสัย
ใครจะไปเชื่อเธอความน่าเชื่อถือหล่อนไม่มีเลย
ใช่
เออ
เออ
ด้วยนิสัยของอิมเองอะเวลาเฮ้ยอิมนู่นเนี่ยเอ้ยไม่จริงหรอกเพราะว่าดูแล้ว character ไม่ใช่อะไรกันแต่จริงๆแล้วแม่อิมเป็นคนแบบดูแม่นมากแล้วทุกครั้งที่เวลาจะเกิดเรื่องอะอย่างปีเนี่ยจะโดนเขาก็บอกเตือนอิมนะว่าจะโดนโกงจะโดนผู้หญิงลักษณะแบบนี้โกง ตอนนี้กำลังฟ้องร้องกันจริงๆอะ
จริงเหรอ
เฮ้ย
หรอ
จริงๆแล้วต้นปีแม่ก็บอกว่าจะมีอสังหาริมทรัพย์ที่แบบว่ายังไม่เคลียร์แล้วลูกแล้วลูกจะเหนื่อยใจมากหนูก็ไม่คิดว่าเมื่อสองสามปีที่แล้วหนูซื้อ ที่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 ตรงเนี้ยกลับกลายเป็นว่าปีนี้หนูต้องฟ้องร้องอ่ะคือเขาบอกตลอดเลยอ่ะ
อ๋อ
แม้กระทั่งคุณตั๊กบงกฎเองบงกฎเนี่ยแม่ก็เคยดูให้
ครับ
แม่เป็นคนบอกเขาเองเลยเขา
แม่บอกว่ายังไง
แม่แม่เอาไว้บอกไม่ได้อ่ะ
ไม่
เขาบอกว่าอะไร
เดี๋ยวบอกให้นะ
ทำไมเดี๋ยวจะได้แฟนดีแฟนเอออะไรอย่างเงี้ย
เลือกเอายังไง
ก็เหมือนว่าให้เลือกเอาระหว่างแฟนเด็กกับแฟนมีอายุ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นรู้สึกฉันอยู่ในสตูดิโอด้วยที่ดูกันนะ
ใช่ไหมคะ
ไม่
ใช่ไหม
ด่าด่าด่าใช่ไหม
ตอนนั้น
ใช่ไหมที่มีเดียใช่ไหม
ตอนนั้นคุณตั๊กกับคือ
ตอนนั้นพี่ตั๊กไปหาที่มามี
คุณตั๊ก
ฮะ
คุณตั๊กมงกฎใช่ไหมว่าจะเลือกเอาแฟนเด็กกับแฟนผู้ใหญ่ถูกป่ะเขาก็เลยเอาแฟนผู้ใหญ่
ใช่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 เขาถามประมาณนี้
ก็คือคุณบุญชัย
อืม
ใช
โอ้เลย่สบายเลย
อ๋อเหรอ
เขาถามประมาณนี้ค่ะ
อ่ะ
อ่ะของแจ็คเสร็จยัง
เป็นไงแม่ของผมครับ
ของคุณแจ็คนะฮะ
คะ
<laughs>
เขาจะเขียนดวงอยู่
เดี๋ยวนะคะ
ต้องเป็นแบบเป็นเป็นบวกตัวเลขอะไรอย่างนี้
อืมต้องบวกตัวเลขด้วย
เออแม่แล้วเราหวยดูได้ไหมแม่
หวยหวยถามมาหาถามอิมนี่หวยเนี่ย
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวดูของแจ็คไม่ทันอย่าเพิ่งทำให้คุณแม่เสียสมาธิ
เออ ได้ครับแม่ครับ ปลุกได้แล้วแม่นะ
<laughs>
แล้วพี่อิมนี่ตอน
อ่ะ
คะ
นี้ผลงานมีอะไรบ้างตอนนี้
โอ้ยตอนนี้มีละครเรื่อง
ยังมีละครเล่นอีกเหรอคนอย่างแกเนี่ย
เอ้ยมีมีตอนนี้กำลังถ่ายละครมันมากเลยมีของพี่หน่อยบุษกร
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
ครับ
อืม
แล้วก็มีของพี่อาร์ตพลังธรรมอ่ะ
เงาพี่อาร์ตของคุณ
อ๋อพี่อาร์ต
เออ
แอนทองประสม
ใช่โอ้โหก็ถ่ายทำในป่ากันมันมากเลยตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
อืม
ใกล้ละสามสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ความรักเป็นไงความรัก
เดี๋ยวก็เลิกแล้วเนี่ย
ความรักความรักเจ้าค่ะ
เออ
จู่ๆก็มา
เออแหม
เลิกหรือยังเลิกหรือยัง
ปากปากปากมีไม่รู้
อุ้ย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 
นี่ไง แฟน
อะไรโอ๊ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรเนี่ยโอ๊
โอ๊ย
โอ้
ย
ย ตายตายตาย
อ่ะเสร็จแล้วฮะ
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จ
อ่ะ
เสร็จแล้วฮะพอแล้ว
แล้ว
เป็นไงครับ
อิมหยุดพูดฮะเชิญฮะแม่
เป็นไงครับแม่ครับ
อันนี้ของลูกนะคะ อุปนิสัยเป็นคนพูดจาอ่อนหวานตลกขบขันดี แต่เป็นคนใจแข็งลูก
ใจแข็ง
ใจแข็งครับ
ใจแข็งแบบไม่ไม่ ใจแข็งความแม่นี่หมายความว่า
ดราม่าหรือเปล่าแม่
ไม่อ่อนอ่อนชอบเป็นกระเทยหรือไอ้ทำนองเนี่ยเป็นคนแมนแมน
เออ
อ
แข็งแข็ง
เออ
ืม
ดุดุอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่กิริยามารยาทก็อ่อนช้อยอ่อนหวานดี แต่วาสนาไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเป็นสายกลางลูก
เป็นไรนะแล้วเรื่องการงานเป็นไงแม่ตอนนี้
การงานตอนนี้ลูกรู้สึกจะมีปัญหานิดหน่อย เรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการ
ผม
ไม่ต้องมายืมนะ
ผมต้องทำไงอะแม่
ขี้เหนียว
คือเวลาทำอะไรนี่เอกสารอะไรต้องสำคัญ
เออ
เพราะลูกทำงานทุกครั้งต้องเอกสารสำคัญ ไม่งั้นจะโดนเปรี้ยวโดนโกงโดนอะไร
อืม
โดนหรือยังโดนมาหรือยังโดนหรือยัง
อ๋อระวัง ก็ก็ดี
โดนหรือยัง
ยัง
มีบ้างมีบ้าง
โดนยัง
มัน
โดนแล้ว
ความความ
นิดหน่อยค่ะ
ความรักล่ะ
รักล่ะคะความรัก
ความรัก
เขาจะทิ้งมันไปเมื่อไหร่แม่
โอ้ความรักไม่ค่อยมีความสุขคุยไม่เข้ากันอะ
จริงเหรอและที่สร้างภาพอยู่ทุกวันนี้คืออะไร
ไม่ไม่
จริงเหรอนี่พูดถูกเหรอ
เป๊ะเลยแม่
คุยไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่
ผมมีเรื่องอะไรดีบ้างไหมเนี่ยแม่
<laughs> มีดีมิตรเพื่อนฝูงดีลูกมิตรเพื่อนฝูงดี
อ๋อ ครับแม่
แต่ลูกเป็นคนสปอร์ตเรื่องการเงินเกินอะไม่เก็บ
เออ
สปอร์ตเกินไปเอาอย่าง
ค่ะ
อ๋อ
นี้ดีกว่าตอนนี้เวลาช่วงนี้หมดแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณแม่หลังรายการคุณแม่อย่าเพิ่งกลับนะคะ
ครับ ใช่
แม่อย่าเพิ่งไปไหนนะ
ค่ะค่ะ
วันนี้ไม่ได้ขอบคุณคุณแม่นะ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณ
คะ
แม่นะฮะ
แม่ครับขอบคุณพี่บิมด้วยนะครับ
ขอบคุณหนูอิมอิมนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ตื่นมาคุย